สวัสดีครับท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับวันนี้ผมเศรษฐวัฒน์ พรหมสิทธิ์ครับ มานำเสนอผลงานวิจัยนะครับเรื่องการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนโดยใช้กระบวนการนำเสนอผลงานทางวิชาการเป็นฐานครับของนิสิตนะครับสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมชั้นปีที่สี่คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผมโดยงานวิจัยครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจาก งบประมาณรายได้คณะสังคมศาสตร์ครับ ประจำปีพศจะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม ทีนี้เราก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่อง ที่มาและความสำคัญกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเอ๊ะที่มาและความสำคัญของการวิจัยครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าการศึกษาแนวใหม่การจัดการศึกษาแนวใหม่นี้นะครับ เราต้องการที่จะ เน้นนะครับให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มศักยภาพสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับ long life learning พวกนี้นะครับทีนี้ทางทางมศวเองก็ได้มีการส่งเสริมให้กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับในการที่จะ ลองคิดกระบวนการหรือว่ารูปแบบการเรียนการสอนที่จะส่งเสริมความสามารถหรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนิสิตของเรานะครับทีนี้นิสิตของเราเนี่ยครับเนื่องจากเป็นหลักสูตรการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับเราต้องการที่จะผลิตผลิตบุคลากรมืออาชีพนะครับซึ่งคำว่ามืออาชีพก็มีทักษะหลายๆอย่างนะครับทั้งด้านการคิดบุคลิกภาพการตอบข้อซักถามการให้การต้อนรับนะครับโดยที่ ผมก็ได้ทำการที่ ศึกษาเรื่องว่าเอ๊ะเราจะมีกระบวนการเรียนการสอนอะไรที่จะมาส่งเสริมให้กับ นิสิตเพื่อให้เกิดเกิดทักษะต่างๆหรือว่าเกิดความเป็นมืออาชีพได้บ้างในการเรียนการสอนของเราและพบว่าการนำเสนอผลงานทางวิชาการเนี่ยครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่จะเข้ามาใช้ในการที่เราจะมาใช้ในการการจัดเรียนการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมนะครับให้เกิดกระบวนการ พัฒนาตัวเองของนิสิตเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติของผู้นำเสนอที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะประกอบด้วยสิบอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพที่ดีความรู้ที่ถ่องแท้ความน่าเชื่อถือไว้วางใจนะครับความเชื่อมั่นตัวเองภาพลักษณ์ที่ดีน้ำเสียงที่ชัดเจนจิตวิทยาโน้มน้าวใจได้อย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับรวมถึงความสามารถในการใช้โสตทัศนูอุปกรณ์นะครับความช่างสังเกตและไหวพริบปฏิภาณในการตอบคำถามนั้นเราเลยคิดว่าเอ๊ะการกระบวนการถ้าเราสามารถที่จะนำกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยที่ให้นิสิตได้ฝึกนะครับนำเสนอผลงานทางวิชาการเนี่ยมันอาจจะช่วยให้การการพัฒนานิสิตเนี่ยเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ครบถ้วนตามที่เราคิดไว้จึงเกิดงานวิจัยครั้งนี้เกิดขึ้นครับผมโดยวัตถุประสงค์ของการวิจัยครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันหนึ่งศึกษาผลการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้นะครับ ที่ที่คิดขึ้นมาก็คือการนำเสนอผลงานทางวิชาการเป็นฐานเนี่ยนะครับสองการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมการเรียนรู้นะครับแล้วก็สามศึกษาถึงความพึงพอใจนะครับว่าหลังจากนิสิตได้เข้าร่วมกันรูปแบบการเรียนการสอนหรือการวิจัยครั้งนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ทีนี้ ในการทบทวนวรรณกรรมของผมนะครับในการที่พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการ ได้ ไอเดียนะครับจาก วิธีการสอนแบบทั้งหมดสี่รูปแบบก็คือมี self study นะครับ discovery method แล้วก็ deductive รวมถึง laboratory นะครับในการที่เอามาประสานกันทั้งหมดสี่กระบวนการจากสี่รูปแบบการเรียนการสอนเนี้ยเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นทั้งหมดสี่กิจกรรมการเรียนการสอนครับซึ่งกิจกรรมการเรียนการสอนของเราเนี่ยประกอบประกอบด้วยการสอนแบบบรรยายอย่างมีส่วนร่วมซึ่งขั้นตอนการสอนในการบรรยายครั้งนี้นะครับ รวมตั้งแต่การให้ความรู้นะครับในสิ่งที่นิสิตจะต้องนำไปใช้หรือไอเดียในการที่จะคิดสร้างสรรค์รูปแบบการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆนะครับเนื่องจากวิชานี้ผมใช้ในวิชารูปแบบแนวโน้มการท่องเที่ยวในยุคโลกาภิวัตน์นะครับรวมถึงชี้แจงกฎกติกามารยาทในการเรียนการสอนครั้งนี้ทั้งหมดรวมถึงการวัดและประมวลผลนะครับแล้วก็ใบงานเอกสารต่างๆนะครับให้เรียบร้อยขั้นตอนที่สองคือกระตุ้นให้เกิดองค์ความรู้ใหม่นะครับมีการ define หัวข้อรูปแบบการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆนะครับว่าการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ได้หัวข้อเรียบร้อยแล้วในช่วงการพัฒนาผลงานทางวิชาการหรือบทความทางวิชาการครั้งนี้ก็มีการขอคำปรึกษาจากอาจารย์อย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็การถามตอบจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับครั้งนี้เราก็ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่ในในวงการการท่องเที่ยวและการโรงแรมเนี่ยนะครับมาเป็นผู้ที่คอยถามคำถามนะครับแล้วก็ ให้ข้อเสนอเพิ่มเติมแก่ นักนิสิตนักศึกษาของเรานะครับผม กระบวนการในการดำเนินการวิจัยทั้งหมดมีทั้งหมดสามขั้นตอนก็คือขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมขั้นตอนการทดลองแล้วก็ขั้นตอนการประเมินผลครับการพัฒนานวัตกรรมครั้งนี้นะครับผมได้ได้เริ่มทำตั้งแต่ปีห้าสิบห้าเก้าแล้วครับได้ทดลองนำมาใช้กับนิสิตไปรุ่นหนึ่งแล้วนะครับทีนี้รุ่นนั้นเป็นการพัฒนานะครับหลังจากพัฒนาเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เลยนำมาใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ของปีหกสิบนะครับแล้วก็มีการทดลองใช้นะครับประเมินผลโดยที่กลุ่มกลุ่มทดลองของเราก็คือเป็นนิสิตชั้นปีที่สี่นะครับสาขาการท่องเที่ยวการโรงแรมทั้งหมดเก้าสิบคนครับผม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ประกอบด้วยชุดฝึกนะครับแบบสังเกตบท ในเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายในชุดฝึกชุดฝึกเราเนี่ยมีตั้งแต่ รายละเอียดข้อมูลความรู้ใบงานนะครับใบคำใบความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็มีแบบสังเกตพฤติกรรมนะครับแล้วก็ แบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบทดสอบนะครับแบบประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับผมการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับประกอบด้วยวิเคราะห์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนาความถี่ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้วก็ในการเปรียบเทียบข้อมูลของการ ก่อนเรียนหลังเรียนนะครับเราก็เปรียบเทียบโดยใช้ Wilcoxon Signed Rank Test นะครับในการทดสอบครั้งนี้ แล้วก็การวิเคราะห์ Content Analysis รวมถึงการหาประสิทธิภาพของชุดฝึกโดยใช้สูตร อี หนึ่ง อี สอง ครับ ผลการวิจัยของเราครั้งนี้ออกมาพบว่านะครับ ความรู้ความเข้าใจของ ผู้เรียนหลังจากที่ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยการนำเสนอผลงานทางวิชาการเป็นฐานแล้วพบว่าความรู้ความความเข้าใจทั้งสามด้านของเราคือด้านแนวโน้มการท่องเที่ยวนะครับด้านรูปแบบการท่องเที่ยวนะครับและด้านการจัดทำ บทความวิชาการเนี่ย พบว่ามีความรู้ความเข้าใจหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ ทีนี้มาดูทักษะเราว่าทักษะด้วยทั้งหมดสามอ่าสี่ สี่ตัวหลักๆนะครับก็คือตัวแรกก็คือจะเป็นเรื่องทักษะการเขียนผลงานทางวิชาการครับว่าเด็กเขียนออกมาแล้วมีทักษะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทักษะที่สองก็คือทักษะการเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้เครื่องมือทางการบริหารจัดการครับไม่ว่าจะเป็น SWOT analysis หรือว่าจะเป็น Diamond Model นะครับหรือว่า Five Force Model หรือส่วนผสมการตลาด สี่ พี หก พี เจ็ด พี แปด พี นะครับหรืออื่นๆนะครับมีอยู่หลายอีกหลายตัวนะครับ เซเว่น เอส McKinsey หรืออะไรก็ตามนะครับที่นิสิตเลือกใช้มาในครั้งนี้นะครับรวมรวมถึงทักษะที่สามก็คือทักษะการนำเสนอผลงานทางวิชาการครับนำเสนออย่างเป็นทางการเป็นมีทักษะแล้วนิสิตมีทักษะอย่างไรบ้างนะครับและสุดท้ายก็คือทักษะการตอบคำถามนะครับแล้วก็ตอบข้อโต้แย้งอย่างอย่างมี หลักวิชาการอย่างเป็นทางการนะครับพบว่าก่อนเรียนและหลังเรียนทักษะมีความแตกต่างกัน คือหลังเรียนสูงขึ้นก่อน มากกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับผมที่ระดับจุดศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็การหาประสิทธิภาพครับพบว่าประสิทธิภาพในครั้งนี้ ตรงตามเกณฑ์ครับก็คือ แปดสิบ แปดสิบ ก็คือ ประสิทธิภาพ อี หนึ่ง เราเราก็คือก่อนเรียนพบว่าได้ แปดสิบจุดหนึ่งสาม ประสิทธิภาพหลังเรียนก็คือ แปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ครับผม ทีนี้ผลการวิจัยของวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือความพึงพอใจครับพบว่าความพึงพอใจของ นิสิตที่เข้าร่วมโครงการวิจัยครั้งนี้นะครับ มีความพึงพอใจอยู่ระดับมากถึงมากที่สุดในทุกๆหัวข้อที่เราประเมินนะครับโดยที่มากที่สุดก็คือควรจะจัดกิจกรรมครั้งนี้แบบรูปแบบนี้การเรียนการสอนแบบนี้ในปีต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ ทีนี้มาดูข้อเสนอแนะเลยครับ ทีนี้ก่อนถึงข้อเสนอแนะขออภิปรายบทนิดนึงก็คือเนื่องจากว่าในการในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับเราเปิดโอกาสให้นิสิตเนี่ยได้มี อิสระเต็มที่ในการที่จะแสดงความคิดเห็นออกอะไรหรือว่าออกเสนอความคิดเห็นและโต้แย้งอย่าง ตามหลักทางวิชาการทั้งหมดนิสิตได้ทำงานด้วยกันอย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะครับได้ได้ พัฒนาผลงานขึ้นมาได้รับคำชมเชยจาก ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะครับแล้วก็ได้เห็นศักยภาพของตัวเองมากขึ้นในการที่ ทำผลงานในครั้งนี้นะครับในการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับทีนี้พูดถึงข้อเสนอแนะปุ๊บนะครับจากการทำวิจัยครั้งนี้พบว่าผู้สอนเนี่ยครับอาจจะต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมผู้เรียนก่อนผู้เรียนจะต้องต้องมีความรู้ครบแล้ว มีองค์ความรู้ครบเพื่อที่จะสานต่อแล้วเพิ่มเป็นเป็นความรู้ในรูปแบบใหม่ๆหรือว่านำเสนอรูปแบบใหม่ได้นะครับผู้สอนจะต้องจัดเตรียมรายละเอียดต่างๆนะครับในการเรียนการสอนนี้ให้ครบตั้งแต่แรกให้เป็นให้เป็นมืออาชีพนะครับเพราะเราต้องการฝึกมืออาชีพนะครับแล้วก็ผู้สอนต้องจัดเตรียมเวลาในการให้คำปรึกษาแก่นิสิตอย่างเพียงพอเพราะว่ามันจะมีคำปรึกษาเยอะแยะมากมายมากในการทำวิจัยครั้งนี้นะครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องใหม่ๆของของเด็กด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงจึงอาจจะต้องมีเวลาให้เด็กพอสมควรนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีเครือข่ายของผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมาช่วยในการที่คือเราเองคนเดียวอาจจะอาจจะทำให้นิสิตอาจจะไม่ไม่คิดว่าไม่จริงจังนะครับแต่ถ้ามีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกหรือบุคคลภายนอกเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนิสิตจะมีความตั้งใจมากยิ่งขึ้นครับผมส่วนในการทำวิจัยครั้งต่อไปก็คือ ถ้าเกิด ท่านไหนที่สามารถที่จะมีจัดกลุ่มของนักเรียนออกมาได้หรือผู้เรียนออกไปเป็นสองกลุ่มได้มีกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมและเปรียบเทียบกันว่าหลังจากการใช้กิจกรรมครั้งนี้แล้วมันทำให้กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมเนี่ยแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นการที่ใช้ ผู้เรียนทุกคนเป็นกลุ่มทดลองเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับก็ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ขอขอบพระคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะสักถามต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ